ในรูปแบบการจัดทำใน หนึ่ง หน้ากระดาษ เอ สี่ ไม่เกิน สิบ แผ่น อันนี้เป็น format ของปีนี้เลยเนาะแล้วก็ส่งในรูปแบบของ พี ดี เอฟ เท่านั้น คราวนี้มาดูว่ารายละเอียดของ Portfolio ของวทบเขาต้องการอะไรบ้าง ใน สิบ แผ่นเนี่ยเขาจะไม่ออกโจทย์ specific เหมือนกับตัวสทบที่ ห้า ปี แต่อันเนี้ยเขาจะเน้นเลยว่า สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องกำหนดการของ ที แคส รอบหนึ่งคือรอบ Portfolio โอเค ออกมาแล้วเนาะเอ่อคราวนี้จะเป็นมหาลัยเชียงใหม่ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ ที แคส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาพูดถึงเรื่องกำหนดการก่อน กำหนดการลงทะเบียนเนี่ยของทาง ที แคส ของทปอเนี่ยเขาเริ่มเปิดรับสมัครผ่านระบบออนไลน์ เก้า ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ อี จี ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เข้าไปแล้วก็ไปดูรายละเอียดได้เนาะแต่พี่จะวันนี้พี่จะสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับคณะสถาปัตยกรรมมหาลัยเชียงใหม่ เวลาสมัครก็คือต้องสมัครแล้วก็อย่าลืมจ่ายเงิน เน้นจ่ายเงินเพราะว่ามีทุกปี ส่วนใหญ่น้องบางทีลืมจ่ายเงิน บางทีเราสมัครหลาย ๆ ที่แล้วเราลืมจ่ายเงิน พยายามติ๊กตัวเองไว้ว่าการจ่ายเงินคือ complete นะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยเขาให้ส่งรูปแบบของ portfolio ในรูปแบบของ พี ดี เอฟ ส่งไฟล์อ่ะถ้าเป็นของเชียงใหม่นะ ให้ส่งได้ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม จากนั้นปุ๊บก็จะมีการประกาศผู้มีสิทธิ์ในการสอบสัมภาษณ์ในวันที่ สิบแปด มกราคม สัมภาษณ์ผ่านระบบปีนี้ปีนี้ผ่านระบบออนไลน์ของทุกโครงการในคณะสถาปัตยกรรมเลย สัมภาษณ์วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมและจากนั้นเขาก็จะประกาศรายชื่อรอบที่หนึ่งเนี่ยในวันที่ สี่ กุมภาจากนั้นก็คือยืนยันสิทธิ์และปิดเกมจบทุกๆอย่างในวันที่ แปด กุมภาแล้วก็จะสละสิทธิ์หรือจะอะไรก็แล้วแต่พี่ถือว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นมหาลัยที่ถ้าพี่จะหนีจากกรุงเทพขึ้นทางเหนือ พี่รู้สึกว่าเชียงใหม่เป็นมหาลัยที่อันดับต้นๆของทางภาคเหนือ แต่มีความเป็นศิลปากรกับมีความเป็นลาดกระบังผสมกัน มันมีความบ้านๆของชาวเหนือ แล้วรู้สึกว่ามันน่ารักในวัฒนธรรมใครไปทางเหนือแล้วก็ได้ต้องมนต์เสน่ห์ทุกคนจะคิดถึงดอย ทุกคนจะอะไรแต่เชียงใหม่ไม่ใช่ดอย เชียงใหม่คือเมืองเรียนที่มหาลัยเชียงใหม่คือเรียนเมือง เรียนเขามีเมืองเขามี feel ของเมือง เราอย่าไปคิดว่าเชียงใหม่เราต้องไปดอย เราต้องอยู่กับธรรมชาติไม่ใช่เชียงใหม่แค่รถไม่ติดเท่ากรุงเทพแต่ว่ามันจะมีความเป็นเมืองอยู่ แต่ว่ามันมีความน่ารัก และมีความเป็นชุมชนไม่เหมือนกรุงเทพกรุงเทพมันจะแออัดแล้วมันจะเป็นเมืองใหญ่ เด็กสถาปัตย์หลาย ๆ ที่นิยมที่จะเลือกไปใช้ชีวิต สี่ถึงห้า ปี เชียงใหม่นี้เขาจะมีหลักสูตรตั้งแต่วทว สี่ ปีและ ห้า ปี แล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายกันแต่ละสาขาวิชาว่าเขาจะมีเงื่อนไขในการเข้าอะไรบ้างสำหรับ portfolio ครับคราวนี้เรามาดูหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต หรือวทบเชียงใหม่ เป็นสาขาสถาปัตยกรรม หลักสูตรวทบเนี่ยจะเรียน สี่ ปีต่างจากสทบเรียน ห้า ปี สทบจบมาแล้วสามารถสอบใบประกอบวิชาชีพได้เลย คือเขาเรียน construction เรียนวิชาต่างๆเต็มหลักสูตรแล้วก็ได้รับการรับรองจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อที่จะการสอบได้เลยแต่ว่าวทบเนี่ยเขาจะเรียนสี่ปีแต่เรียนสี่ปีไม่ได้หมายความว่าสอบใบประกอบวิชาชีพไม่ได้เพียงแต่ว่าปีสองปีอาจจะต้องเน้นเรื่องการทำงานและมีการเซ็น sign recommendation เนาะโอเคคราวนี้หลักสูตรนี้ของเชียงใหม่รับยี่สิบห้าคนเรามาดูเงื่อนไขว่าเขาจะรับยังไงบ้างหลักสูตรนี้เขารับแต่แผนกสายวิทย์คณิตของเชียงใหม่เท่านั้นนะถ้าเป็นของที่อื่นไม่ได้ซีเรียสห้าเทอมเนี่ยถ้าอยู่ม หก ไม่น้อยกว่า สองจุดห้า แต่ถ้าจบม หก แล้วก็ไม่น้อยกว่า สองจุดห้า เหมือนกันโอเคก็จะมีหนังสือรับรอง letter of reference ก็คือ recommendation ของอาจารย์ที่โรงเรียนเหมือนกันเนาะคราวนี้เรามาโฟกัสกันที่ตัว portfolio บ้าง portfolio เนี่ยเขาให้ส่งในรูปแบบการจัดทำในหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ ไม่เกินสิบแผ่นอันนี้เป็น format ของปีนี้เลยเนาะแล้วก็ส่งในรูปแบบของ พี ดี เอฟ เท่านั้นคราวนี้มาดูว่ารายละเอียดของ portfolio ของวทบเขาต้องการอะไรบ้างในสิบแผ่นเนี่ยเขาจะไม่ออกโจทย์ specific เหมือนกับตัวสทบที่ห้าปีแต่อันเนี้ยเขาจะเน้นเลยว่าภาพผลงานวาดเส้น drawing ภาพศิลปะงานหัตถกรรมงานฝีมืองานออกแบบงานสื่อดิจิตอลมีเดียคือพวกทำกราฟิกทำอะไรพวกเนี้ยหรือว่างานในรูปแบบของความคิดสร้างสรรค์ abstract หรือว่าการดีไซน์อะไรสามารถเอามาใช้ได้หมดงานหัตถกรรมถ้าเรามีงานหัตถกรรมที่โรงเรียนหรืออะไรที่เราเคยทำก็สามารถถ่ายรูปมาได้เขาเปิดกว้างโอเคคราวนี้เกณฑ์ในการรับของเขาจะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันโดยส่วนแรกเนี่ยก็คือแฟ้ม portfolio เขาจะถ่วงน้ำหนักเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันที่สองก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือจะเป็น จี แพ็ค หรือเกรดเฉลี่ยสะสมเอามาคิดด้วยสำหรับวทบมีผล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ่วงน้ำหนักเนาะอันที่สามก็คือข้อเขียนแสดงความตั้งใจในการศึกษาต่อหรือ Statement of Purpose เป็นภาษาไทยจำนวนหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายคราวนี้เนี่ยไอ้ Statement of Purpose ก็คือเขียนไทยนี่แหละเออว่าเรามีที่มาที่ไปยังไงทำไมเราถึงเริ่มต้นเข้ามาศึกษาเรามีพื้นฐานครอบครัวมายังไงแล้วก็การตั้งเป้าในอนาคตมุมมองที่เรามองเกี่ยวกับอาชีพนี้แล้วการเดินทางมาสู่การเลือกที่จะทำไมเราถึงอยากมาอยู่ในร่มเงาของมหาลัยเชียงใหม่มหาลัยเชียงใหม่มีเสน่ห์ยังไงแล้วเรารู้สึกว่ามหาลัยเชียงใหม่มีหลักสูตรอะไรที่จะผลักดันให้เราไปสู่อนาคตที่เราเคยพูดไว้เรามีมุมมองยังไงเพื่อให้อาจารย์เขาเข้าใจตัวเราได้มากที่สุดโอเคอันนี้ก็จะประมาณเท่านี้ส่วนเรื่องของการต้องให้มีการเขียนรับรองผลงานในแต่ละชิ้นจากคุณครูประจำชั้นอันนี้มหาลัยเขาก็ทำเพื่อให้รับประกันอีกชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้เราไปเอางานจากชาวบ้านเขามาแต่จริงๆแล้วพี่ย้ำเสมอว่าจริงๆเราต้องเป็นงานของตัวเองเริ่มแรกยังไม่ภูมิใจก้าวต่อไปไม่มีทางที่จะไปถึงฝันได้อันนี้ก็คือวทบของเชียงใหม่ครับ